แม่แอนขายอะไรครับแม่แอนขาย
ร้านนี้แม่ค้าปากจัด
เมื่อไหร่จะได้กินฮะโอ้ สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอนค่ะ
น้องเกดน้องกาย
แล้วก็น้องเกดค่ะเพื่อนน้องเกด
แล้วก็มีน้องเกสนะคะเพื่อนน้องเกสอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่เดอะมอลล์บางแคค่ะมอลลี่แฟนตาซีนะคะ
บางแคค่ะมอลลี่แฟนตาซีนะคะคือต้องบอกว่าชั้นสี่นะเป็นโซนสำหรับเด็กทุกสิ่งอย่าง
สวรรค์เลยสวรรค์เลย
มีของเล่นเยอะมากคือถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ
อยาก อยากมาก
ก็จะเห็นว่าเราไปตะลุยนู่นนี่นู่นนี่เต็มไปหมดตอนนี้มาไปดูกันค่ะ
ไปไปเลย เด็กๆเล่นกันดีกว่า
มาค่ะ
อะไรคะเนี่ยวาดเหรอฮะ กายตัดผมให้หมามาเร็วนั่งมาป๊าป๊าช่วยอ่ามาเดี๋ยวเราก็ต้องไดผมก่อนนะคะมาถึงนะคะไดผมค่ะเออไดผมก่อนนะคะ อ่า
วันนี้
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ต้องหนีบหูด้วย
เขาต้องเล่นเกม
เออเล่นเกมได้ด้วยเหรอคะ
เฮ้ยเล่นเกมถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยว ถึงตลาดแล้วค่ะ
เกมอินเสิร์ตว่าอะไร
เออหนูเปลี่ยนหน้าที่แล้ว
เออเกมนะคะของน้องเขามาแต่น้อง
แม่แอนขายอะไรครับแม่แอนขา
ขายแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เอาเลยคะ
เบอร์เกอร์เหรอคะ เอาอะไรดีคะ
ร้านนี้แม่ค้าปากจัด
ปากจัดเลยเหรอคะ เมื่อไหร่จะได้กินคะ โอ้
ทำไมไม่รับของดีๆคะ
ดู นี่ ทำไมแม่ค้านิสัยอย่างนี้
ก็ฉัน ฉันอุตส่าห์ใส่พิเศษใส่ทุกอย่างดูซิมันชิ้นใหญ่
ฉันไม่คุยกับเธอแล้วเอาเบอร์เกอร์มาชุดหนึ่งเร็วๆ
ไม่ขายรับของก็ไม่ดี
ไปเลยไปเลยไม่ต้องเล่นเลยเออเร็วๆสิคะมัวแต่แต่งตัว
เอาเบอร์เกอร์อะไรคะ
เออ เออเอาเบอร์เกอร์เบคอนค่ะ
เบอร์เกอร์เบคอน
มีไหมคะ เออแล้วก็เร็วๆเดี๋ยวทิปนะเนี่ยตังค์เยอะนะบอกให้
เนื้อก่อนแล้วก็ชีส แล้วก็เป็น
อืมชักช้าชักช้าโมโหหิวโมโหหิว อืม โมโหหิวเร็วๆมามาเสิร์ฟเร็วๆนะ
กี่บาท
อ้าว
เท่าไหร่ฮะ
เป็นไฟตกพื้นแล้วค่ะหยิบขึ้นมาด้วย ตกพื้น
เอาตกตกพื้นแล้ว <laughs> ตกพื้นแล้วจะมาเสิร์ฟอีกเหรออ๋อนี่แล้วอ่าเท่าไหร่เท่าไหร่
เอาสามบาทค่ะ
สาม เค เอส เหรอคิดดอลลาร์เอาไปห้าไม่ต้องทอนป๋าป๋าตังค์เยอะอันนี้ด้วยให้เอาไปสิบเลยหน้าตาน่ารักอ่าจะกินแล้วนะ เฮ้อเฮ้อโอ้ โอ้ โอ้แค่ติดคอเฉยๆกินน้ำก็ได้เออ เอาแล้วไปไหนกันหมดแล้ววะ
หนีเลยลูกค้าติดคอที่แม่ค้าหนีเลย
จะเป็นอย่างเงี้ยร้านเนี้ยไม่กินแล้ว นี่พวกเธอเร็วๆหน่อยสิฉันหิว เร็วๆจะสั่งจะกินอะไรเร็วๆ
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะหกชิ้นต้องรอก่อนนะคะ
เร็วๆสิเสียเวลานะ
เขาเป็นแม่ค้ากับเธอด้วยนะคะ เป็นคนแคชเชียร์
เอา เออโอเค งั้นขอเอาแบล็คเบอร์รี่มูสค่ะกับ fruit fruit tart นะคะ เร็วๆเลยแม่ค้าตัวดีเนี่ยกวนตีนลูกลูกค้าตลอดเวลา
เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน
นี่นี่นี่อันนี้ใช่ไหมคะ พุชชาร์จ
ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน
เร็วๆแบล็คเบอร์รี่มูสเมื่อไหร่จะได้
ทำไมเสื้อมันเล็กจังอ่ะ
เอาไม่ได้หรอกค่ะเสร็จแล้วงานนี้
เสื้อมันเล็ก
นี่ค่ะ
ใส่ได้แขนเดียว
อ๋อ
ใส่ได้แขนเดียวก็เอา
นี่อะไร ฉันฉันสั่งแบล็คเบอร์รี่มูสเธอเสิร์ฟราสเบอร์รี่มูสหมายความว่ายังไง
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ฮะ อันนี้อันนี้ต่างหาก นี่
ช็อกโกแลต
You
ไม่ใช่นี่แบล็คเบอร์รี่
but you say อะแบล็คเบอร์รี่มูส
เฮ้ยอันไหน
นี่ค่ะ
อะ
นี่นี่
อ๋ออันนี้เหรอเออว่ะถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้วทำไมไม่เตือนเราฮะ
ไอเตือนอยู่แล้วอะ
น้อยแน่กล้าเถียงลูกค้าเหรอ
เจ็ดบาทค่ะ
เจ็ดบาทเอาตายแล้วตังลืมไปหมดแล้วขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหนี
เอามีลูกค้ามาแล้วค่ะทานอะไรดีคะ
ทานอะไรดีคะ ทานอะไรดีคะ
ไม่มีเงินด้วยอ่ะ
ไม่มีเงินด้วยเหรอคะ แย่แล้วค่ะ รีบกินรีบเพ่นดีกว่า
ร้านพิซซ่าเปิดไหมคะร้านเปิดแล้วค่ะร้านเปิดแล้วค่ะ
กำลังหิวอยู่พอดีเลย ขอ chicken trio หนึ่งถาดนะฮะแต่ว่า
Chicken ทีโอเหรอคะ มีแต่เบคอนค่ะ
เออ เบคอนอ่ะตายละ
เนสกลับมาแล้ว
มาแล้วมีตังค์แล้วนี่อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม มีแต่เบคอนนะ
เบคอนอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
เอากุ้งมีกุ้งด้วยฉันแอบเห็นในครัวเมื่อกี้ฉันลองไปเห็น
เบคอนกับ มีกุ้งค่ะ แล้วก็มีใส่ผักกับเพิ่มผัก
หอมหอมใหญ่มีไหมหอมใหญ่
เอางี้เอา signature มาถาดหนึ่งสิ
ได้เลยค่ะ
เออ signature อ่ะเอาไปสิบพอไหมเท่าไหร่คะ รวยมากเลยนะตอนนี้บอกให้
คนขายก็ไม่มีเงิน
อ่าเอาไปก่อนคนขาย
ไม่มีเงิน
เราต้องไปหาโอ้
แตะเอียหนูต้องให้ป่าแตะอังนะ
ปอค่ะ
มามาจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
ปอค่ะ ปอค่ะ
บอกให้ป่าแตะอังไม่ใช่หนูมาแตะอังป่า
ปอค่ะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ยเหี้ยรถส้ม
พิซซ่านี่นานจังเลย
รถอะไรอ่ะ
คือถ้าน้องเกดอยู่ในนี้นะสงสัยอยู่ได้ทั้งวันแวะมันทุกช็อปเลยค่ะคือต้องบอกว่าร้านเขาดีมากเลยนะ
อยู่ได้ทั้งวัน เออ โอ้ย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 
ไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวด้วย
เธอทำเอ้าหนีไปเลยเหรอไงเนี่ย
ไปเถอะช้าป้อยกับไปเถอะ
ฮะ เธอจะรับผิดชอบฉันยังไงเนี่ย ฮะ
หนูให้ห้าบาท
โอ๊ย ใช้เงินแก้ปัญหาดูสิ ใช้เงินแก้ปัญหาหนี หนีไปหนี
ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงที่แบบว่าเหมือนคลื่นนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันค่ะ
โอ้โห
น่ากลัว
เอาไก่มาด้วยไก่มาด้วยเร็ว โอ้โหกิ้งมาเลยมันไหม มันไหม
โอ้ อันนี้สนุก
อะไรนะโหนก
อันนี้พ่อหนูสนุกสุด เจ๊มีสไลเดอร์อันหนึ่งอ่ะอันใหญ่อ่ะ เย้เฮ้ป้าหนูกิ้งแรงมากอ่ะ เจ๊ไปเล่นสไลเดอร์นั้นกันไหม ได้ เหรอ รับหน่อย มันด้วย เหนื่อย ไปเล่นตรงนู้นดีกว่า รู้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แบบนี้แหละ โลก ไกลรอบ จะตกลงไปทำไง
กายว่ายน้ำเหรอกาย กายว่ายน้ำ
เอาเลย โอ้ยกายอย่าพึ่งดิโอ้ ยากเกินไป แค่กาย ไปนะไปเลยได้เปล่าอ่ะ ไปได้เลย สวยนะ เดินทำไม เล่นเหรอ ร้อนมากเลย
โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ย ไม่เอา ไม่เอาทำอะไรทำอะไร
ไป
อ๋อ
ไปไป เร็ว
เป็นไงฮะสนุกไหมฮะ
หนูเหนื่อยมากเลยหนูเดินไปเดินมาอยู่
สนุก หมดแรงเลยค่ะ
หมดแรงค่ะแต่ว่า
แต่หนูยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอฮะแต่ว่าสนุกมากเลยสนุกไหมฮะ
ใช่
โอ้แต่ว่าดูดิสภาพแต่ละคน ก็ใครอยากจะมาสนุกสนานแบบนี้มาได้ที่ไหนอะมามาค่ะ
ชั้นสี่เดอะมอลล์บางแคค่ะ
อ่านี่อันนี้คือ คิซูน่า Molly Fantasy นะคะโอเคอ่ะวันนี้ไปก่อนดีกว่าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย